ใครชอบดื่มกาแฟหยุดฟังคลิปนี้ก่อนครับ หมอหมีจะมาแนะนำเทคนิคการดื่มกาแฟอย่างไรให้สดชื่น และดีต่อสุขภาพนะครับ หลายคนเนี่ยเริ่มดื้อต่อคาเฟอีน บางทีกินกาแฟนะครับสองแก้ว สามแก้วแล้วยังไม่สดชื่นเลย เกิดจากอะไรครับ เกิดจากการที่เราดื่มกาแฟแบบพรวดเดียวหมดนะครับ ดื่มทีเดียวหมดแก้วแบบนี้นะครับ จะส่งผลทำให้เราเนี่ยดื้อต่อคาเฟอีนครับ แนะนำว่าค่อยๆจิบครับอ่าประมาณนะครับหนึ่งแก้วประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีขึ้นไปครับ ก็จะทำให้เราไม่ดื้อต่อคาเฟอีน ดื่มแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้เราสดชื่นได้ตลอดวันเลยนะครับ และกาแฟเนี่ยควรเลือกด้วยนะครับ ควรเลือกที่มีน้ำตาลต่ำ ไม่มีไขมันทรานส์และคอเลสเตอรอลก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่าครับ อย่างกาแฟหมอหมีเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ ไม่มีน้ำตาลใช้ความหวานจากหญ้าหวาน ใช้ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าว ดังนั้นไม่มีไขมันทรานส์และคอเลสเตอรอลครับ ที่สำคัญครับ โซเดียมต่ำ พลังงานต่ำ ดีต่อคนรักสุขภาพเลยครับ หอมอร่อยกลมกล่อม หนึ่งกล่องมี สิบ ซองครับ ดังนั้นใครสนใจสามารถคลิกตะกร้าด้านล่าง หรือว่าดูรายละเอียดในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ